ช่วยกดติดตามให้ช่องพ่อนูพาเพลินด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พ่อนูพาเพลินกับน้องทูและน้องโท จะพากันไปเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถไฟกันอยู่นะครับ รถไฟกำลังจะมาอีกประมาณ 10 นาที ขณะนี้รถไฟมาแล้วนะครับ มุ่งหน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตอนนี้รถไฟออกแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง เสียวอะไรลูกนั่งสบายเลยไหมนั่งปะ นี่นะครับรถไฟครั้งแรกนะ นี่ก็ระหว่างทางนะครับ ที่รถไฟกำลังวิ่งผ่านนะครับ ตอนนี้บรรยากาศรอบข้างนะครับเป็นไงครับพี่โท โอเคไหม น้องทูล่ะโอเคไหมน้องทู บรรยากาศสองข้างทางนะครับ มีภูเขาเยอะมากเลยนะครับ ขณะนี้ เราเดินทางมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ อันนี้คือช่วงสันเขื่อนนะครับกำลังจะขึ้นรถไฟกำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับป่าสักชลสิทธิ์ ถึงแล้วนะครับเด็กๆ โอ้วิว100 ล้านนะครับ สวยงามมากเลย นี่นะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรา นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เขื่อนป่าสักของเรา เขานี่คือบรรยากาศรอบๆเขื่อนนะครับ ครับซึมซับบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หันหน้ามาแล้วลูกหันหน้ามา โอเค
อาทู น้องทู น้องทูเห็นน้ำไหม เห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหม ลูกหูลูกตาเลย
ขณะนี้ก็มาถึงจุดจอดที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ ก็บ่าย 3นะครับรถจะมาเรารับตรงนี้ครั้งหนึ่งรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมในเขื่อนกันนะครับข้างหลังนี้นะครับเป็น เขื่อนนะครับใช่ไหมเด็กๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ นี่ครับ มี พญานาคด้วยนะครับพญานาค
Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
น้องทูระวังลอดใต้ท้องช้างเหรอ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner,
ไปดูวิวตรงนั้นกันดีกว่านะครับ
What'll I do? Skip to my Lou, my darling.
นี่ครับน้องทูได้อะไรเนี่ย
ดูได้อะไรมาครับ
ทูได้กังหันนะอาหารมาโชว์หน่อย นี่น้องทูเต้นโชว์ด้วยนะครับ
เต้นโชว์ เต้นโชว์เพื่อนๆหน่อยเลย
โอ้โหลำเติงมาเนี่ย
เดินมาทางนี้
มาเลย
เดินมาน้องทูมาเลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ สันเขื่อนนะครับตรงนี้เห็น ไปแล้วครับเป็นไงเด็กๆโอ้โหน้องทูเดินจิ้วริวไปเลย นี่ น้องทูวิ่งไปรอแล้วนะครับ แม่อ้อวันนี้พามาดูที่
สัตว์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
โอเคครับไปเดินทางต่อไป ตอนนี้เรามาถึง ตู้แสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดกันแล้วนะครับของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นี่ไหนดูสิ นี่ปลาอะไรนะแม่อ้อ
ปลามังกรทอง
มังกรทองเหรอแล้วนี่ล่ะ
นี่ปลามังกรเงิน
มังกรเงินอีกแล้ว
อ๋อตัวเงินจะมี
อ๋อ นี่ จระเข้นะครับจระเข้ มีแพะ นี่อันนี้เป็นการจัดนิทรรศการนะครับ พี่โทน้องทูนู่นไปดูนู่นข้างในมีอุโมงค์ปลานู่นเร็ว ไปดูอุโมงค์ปลาข้างในกันเร็วครับ นี่ปลาปักเป้าครับปลาปักเป้า ครับ จ้า นี่อุโมงค์ปลาเนี่ย ไหน โอ้ นี่ครับ พี่โทน้องทูมาเจอนี่แล้ว นี่ครับ นี่ครับมาแล้วว่ายมาแล้วตอนนี้ ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ ครับผม นี่มาตรงนี้อะไรเนี่ยน้องทูพามาดูปลาเลยนี่ สวายเผือกมั้ง ปลากระสูบขีดนะครับปลากระสูบขีด ปลาช่อนงู ปลาช่อนงูเห่า อันนี้ ปลากระสง ปลาเฉียวหิน <laughs> นี่น้องๆในปลาเฉียวหินนะครับตัวนี้ยาวๆ กุ้งก้ามกรามนะครับนี่กุ้งก้ามกรามเห็นไหมเห็นตัวไหม กุ้งก้ามกรามน่าจะหลบตามซอกหินอยู่ นี่ปลาเวียนครับปลาเวียน มารออะไรกันเนี่ย <laughs> รอให้อาหารหรือเปล่า น้องทูบอกจะรอให้อาหารนะครับ ทางลงแล้วเลย นี่ ปลาหมอตาล นี่ปลาหมอตาลนะครับ นี่ปลาบู่ทรายเนี่ยเห็นป่ะดูปลาบู่ทรายนี่ครับ ครับตรงไหนครับ อ๋อ ตรงไหนลูก นี่ปลากาดำ เห็นป่ะเห็นตัวป่ะ ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำเงิน อันนี้เขาเรียกปลากรายนะครับปลากราย ปลากรายที่ทำปลาเห็ด <laughs> หรือทอดมันของเรา อันไหนครับ อันนี้เขาเรียกปลากระมัง <laughs> นี่ปลาแรดเนี่ยปลาแรดเผือกใช่เหรอปลาแรดเผือกอันเนี้ย
ไม่ใช่เผือกเลยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ปลา ตะภาพ <laughs> แล้วก็วนมาถึงทางออกแล้วนะครับตอนนี้ อุโมงค์ปลา ของ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ อันนี้ปลากระเบนยักษ์นะครับเนี่ย โอเค เราจะเดินทาง ขึ้นรถไปชมสันเขื่อนกันนะครับวันนี้
สันเขื่อนเหรอ
น้องทูใช่ไหมครับ ตอนนี้รถออกแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกันไปนะครับ มีกำลังจะขึ้นสันเขื่อนแล้วนะครับ
ทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับคือรางรถไฟต้นทางมาจากกรุงเทพปลายทางถึงจังหวัดหนองคายถัดจากตรงนี้ไปรถไฟจะอยู่บนตอม่อที่สูงด้านขวามือของทุกท่านนะครับคืออาคารระบายน้ำล้นซึ่งอาคารสามารถระบายน้ำได้ 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งไม่ได้การเสียช่องกว้าง
นี่นะครับอาคารระบายน้ำล้นอยู่ขวามือนะครับ
การเก็บน้ำสูงสุดนะครับ
อาคารระบายน้ำล้น
600,000 ลูกบาศก์เมตรครับเป็นอาคารแห่งแรกของตัวเขื่อนครับ
เราก็ขึ้นมาอยู่บนสันเขื่อนกันแล้วนะครับตอนนี้
หากทุกท่านนะครับเรา
ชมวิว 360 องศาได้เลย
มันจะเรียงไม่เหมือนกันนะครับหินทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับ
ลมเย็นมากนะครับทิวเขาสวยงาม
2 ปีหินทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับคือหินยิงเพื่อป้องกันในการกัดเซาะของดินน้ำครับส่วนเสาสีดำสลับกับสีขาวทั้งสองข้างหน้าของทุกท่านนะครับคือเสาหลักข้ามทางมีระยะห่างประมาณ 2.50 เมตรต่อหนึ่งเสาครับ
บนสันเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์กันแล้วนะครับ
ความยาวของสันเขื่อนนะครับ
ข้างล่างนี่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ
สันเขื่อนนะครับ 30 เมตรพื้นที่ของตัวเขื่อนนะครับ 114,000 ไร่ครับ
น้องทูเต้นใหญ่เลยนะครับโอ้ย
เร็วด้วย
นี่คือโรงไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้าที่มาจากพลังน้ำของเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
พ่อหนูครับ
ครับ
ตอนนั้นคือน้ำของเขื่อนป่าสัก
ใช่น้ำของเขื่อนป่าสักที่ไปทำไฟฟ้าครับ
รับใหญ่เลย รับใหญ่เลย
ไหลแรงไหม
ไหลแรงแต่สลับใหญ่เลย
เออ อ่า เห็นไหมครับทั้งทู มากี่รอบแล้วเนี่ย
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วเหรอ
ส่วนทางด้านฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งเดียวนะคะ คือบริษัทไทยรุ่งเรืองพลังงานซึ่งแห่งนี้นะคะผลิตก๊าซเอทานอลซึ่งก๊าซเอทานอลจะเป็นส่วนผสมของน้ำมันเบนซิน91และ95ค่ะ เพราะเป็นคลื่นของน้ำ
ข้างซ้ายนี่เป็นอะไรน้องทู
ก็เป็นภูเขา
เป็นภูเขา ลมเย็นไหม
เย็นเย็นเพราะว่ามันจากต้นไม้ที่พัด
อ๋อ
แล้วก็เป็นน้ำ จากเย็น
นี่ เห็นไกลๆแล้วนั่นคือหลวงพ่อ ป่าสักนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปสักการะกันนะครับแต่รถ จะพาไป จอดให้สักการะที่นั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางประตูทางเข้าเขื่อนนะครับ
ครับ
ในรถก็จะพาเข้าไปจอดจุดพักนะครับ ตรงหน้าหลวงพ่อ ป่าสักนะครับให้เราไปสักการะบูชากันนะครับ
เมื่อเรือจอดนิ่งแล้วนะครับผมขอให้ทุกท่านลงไปกราบไหว้สักการะและหลวงพ่อใหญ่ป่าสักเป็นเวลา 15 นาทีครับ
นี่นะครับหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาทุกครั้งก็ต้องมาสักการะบูชากันนะครับ
เออได้ขึ้นไปไหว้พระไหมลูก
ได้ค่ะ
โอเคคุณพ่อได้แอบบนบานอะไรไหมบ้างคะ
ไม่ขอเลขเด็ดค่ะ
<laughs> เผื่อจะได้กลับมาไหว้อีกทีใช่ไหมคราวที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ได้ถูกสองคู่เนาะ <laughs> ถูกสองตัว
จ้า สองตัวสามใบอ่ะ
โอเค เออสามใบสามใบเออใช่ใช่โอเคค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ